รีวิวกล้อง HONOR X7b 5G แบตใหญ่กว่า ถ่ายภาพสนุกทั้งวัน
สวัสดีครับ มาพบกับผมทีม IT FAST อีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวกล้องของ HONOR X7b 5G นะครับ ตัวนี้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาบอกสเปคคร่าวๆกันก่อนอีกรอบนะครับ คือ HONOR X7b 5G นะครับ ก็มีสเปคอยู่ที่มีหน้าจอแสดงผลแบบ TFT LCD ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus นะครับ ความสว่างสูงสุด 850 นิตนะครับ มีค่า refresh rate 90 Hz ใช้ชิป Dimensity 6020 แรมให้มาที่ 8 ครับ เพิ่มแรมเสมือนได้อีก 8 นะครับ แล้วก็รอมให้มาที่ 256 กิกนะครับ กล้องหลังเลนส์หลักสูงครับ ความละเอียด 108 ล้านพิกเซล รูรับแสง หลายคนอาจจะไม่บอกนะ รูรับแสง f 1.75 ครับ แล้วก็ซูมดิจิตอลได้ 10 เท่าเลยนะครับ และกล้องมาโครความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องจับระยะลึกนะครับ ความลึก 2 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีลำโพง <laughs> สเตอริโอแบบคู่นะครับ เป็น Hi-Res ด้วย แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ 6,000 มิลลิแอมป์นี่คืออยู่ได้ตลอดวันแน่นอนครับ รองรับชาร์จเร็ว 35 วัตต์ รองรับเครือข่ายทั้ง 5G นะครับ มี Wi-Fi 5 Bluetooth 5.1 USB Type C แล้วก็นี่ฮะ แล้วรูหูฟัง 3.5 มิล เซ็นเซอร์อยู่ด้านข้างครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านข้าง เร็วมาก ขอบอกเร็วมาก ระบบปฏิบัติการเป็น Android 13 ครอบทับด้วย Magic OS 7.2 นะครับ มีน้ำหนักอยู่เพียงแค่ 199 กรัมเท่านั้นครับ HONOR X7b 5G ตัวนี้มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 6,999 บาท มีเลือก2สี สีเงินกับสีเขียวนะครับ โอเค เรามาดูกล้องกันเลยดีกว่าครับ โหมดแรกก็คือเป็นรูปถ่ายนะครับ ตรงกลางนี้ครับรูปถ่าย เขาก็จะมีโหมดทั่วไปครับเหมือน นี่ฮะ อัตราส่วนของภาพอะไรอย่างเงี้ย 4:3 1:1 เต็มหน้าจอ แล้วก็มีจับภาพอัจฉริยะ แล้วก็มีความละเอียดครับ 16:9 นะครับ แล้วก็ 720p นะ 21:9 แล้วก็ 16:9 อีกอันนึงเป็น 720p ครับ โอเค ก็มีระบบตารางบนกล้องไม่มีอะไรมาก ก็เป็นทั่วๆไปเลยนะ ตารางตรวจจับเวลา นี่เราไปดูต่อดีกว่า โหมดถ่ายภาพบุคคลก็หน้าชัดหลังเบลอนั่นเอง แล้วก็มีโหมดกลางคืน โหมดกลางคืน แล้วก็มีโหมดปรับรูรับแสง โหมดนี้ผมชอบมากเลย สามารถปรับได้ตั้งแต่ f 0.95 นะครับ ถึง f 16 เลยนะครับ สุดยอดมากครับตัวเนี้ย ปรับรูรับแสงก็คนเล่นกล้องน่าจะรู้นะ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอก็มีซูม 1 เท่า 2 เท่า แล้วก็ 10 เท่านะครับ เนี่ยถ่างไว้10 เท่าเป็นดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลซูม 10 เท่า วิดีโอเสร็จแล้วก็มีหลายวิดีโอก็คือ ถ่ายหน้าถ่ายหลังได้พร้อมกันนะครับ แล้วก็อีกอันคือเพิ่มเติม เพิ่มเติมก็จะมีมือโปร มี slow-mo มีพาโนรามา มีภาพ HDR มีหน่วงเวลา ลายน้ำ แล้วก็ super macro ความละเอียดสูง แล้วก็เรื่องราวนะครับ แล้วก็มีสแกนเอกสาร ผมมี ถ่ายภาพตัวอย่างให้ดู แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะ ไม่มีอะไรมากนะ ก็ทั่วๆไป ถ่ายภาพ แต่แบตเรื่องแบตกับเรื่องกล้องเนี่ยเขาเน้นมากเลยตัวเนี้ยคือแบตอึด แล้วกล้องแบบคมชัด แบต 6,000 อ่ะใช้ได้ ยาวๆนะ เดี๋ยวตัวอย่างภาพเดี๋ยวผม ไอ้นี่ดีกว่า เนี่ยนะฮะลองดูคร่าวๆก่อน เนี่ยสวยนะ จอเขาสวยด้วย ผมว่า เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผม ลงให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค นี่ดอกไม้เป็นไงสวยไหม อันนี้คือถ่ายโหมด macro นะ super macro ของเขาอะ อันนี้ไม่ใช่มะละกอนะ เป็นลูกตริงปิงนะ มันเล็กมากนะ แล้วมาถ่ายเป็นโหมด super macro ทำให้ใหญ่มาขนาดนี้ อันนี้เป็นลายใบไม้แบบสวยงามมากอะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็นหยดน้ำบนใบไม้อีกทีนะ ก็เป็นอาหารเป็นข้าวเป็นอะไรอย่างนี้ก็ ผมถ่ายแบบเอาใช้โหมดภาพบุคคลมาลองถ่ายอาหารดูด้วย ก็ทำให้ได้อารมณ์อีก feel หนึ่งเลย เนี่ยอันนี้ภาพรูปภาพปกติคือรูปภาพโหมดรูปภาพ ส่วนอีกอันเป็นโหมดภาพบุคคล มันก็จะเบลอหลังนิดนึง เพราะว่ามันใกล้ไงถ้า background อยู่ห่างจากตัวแบบ มันก็จะทำให้ background เบลอเยอะกว่านี้ เดี๋ยวลองไปถ่ายภาพคนจริงๆดูแล้วจะได้รู้ว่าเป็นยังไงเนาะโอเค เราไปดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ
แรกก็จะเป็นโหมดรูปภาพนะครับ ก็เป็นอาหารนะครับ ถ่ายออกมาได้สวยนะครับ น่าทานเลยทีเดียวครับ ก็โหมดรูปภาพเช่นกันครับ ต่อไปก็ โหมดรูปภาพเช่นเดิมนะครับ กับด้านซ้ายมือครับส่วนด้านขวาก็จะเป็น HDR นะครับ ให้ภาพที่คมชัด แล้วก็สมจริงมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นภาพ super macro นะครับ ใช้โหมดนี้ครับ ถ่ายดอกไม้ถ่ายใบไม้ครับ เห็นรายละเอียดชัดเจนครับ กับโหมด super macro ต่อไปก็เป็นภาพโหมดรูปภาพนะครับ ถ่ายคนบ้างนะครับ ออกมาก็เนียนเลยครับ สวยครับ อันนี้ก็เป็นใส่ฟิลเตอร์นะครับ เขามีฟิลเตอร์ให้เลือกเยอะเลยครับ ลองไปเลือกเล่นดูได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นโหมด รูรับแสงนะครับ อันนี้ผมปรับรูรับแสง f 0.95 เลยนะครับ คือต่ำสุดเลยครับ น้อยสุด ต่อไปก็จะเป็นภาพโหมดรูปภาพนะครับ แต่ใช้ ฟีเจอร์ AI ให้ช่วยในการคิดนะครับ ในการถ่ายภาพให้เราครับ
ถ่ายวิดีโอกล้องหลัง HONOR X7b 5G
ต่อไปก็จะเป็นภาพกล้องหน้าของ HONOR X7b 5G นะครับ ดูครับผิวเนียนมากเลยครับ สีสดใสสวยงามครับ
ถ่ายวิดีโอกล้องหน้า HONOR X7b 5G
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวกล้องของ HONOR X7b 5G นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจกันไหมครับ ใครสนใจสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ก็หาซื้อได้แล้วนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ